กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival ใน map ของ Lost Island Season 2 กันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาละใน part นี้นะครับ เราจะทำการตีในส่วนของ Boss Reaper กันนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ craft มาแล้วเมื่อตะกี้นี้เลยนะคุณผู้ชมอันนี้นะครับผมหลังจาก part ที่แล้วเราไปถล่ม Origin กันมาเนี่ยเราก็สามารถ craft ได้แล้วนะครับผมนะแต่เราก็จะไปตีมันกันเลยในลำดับถัดไป ส่วนตัวนี้เนี่ยน่าจะยังตีไม่ได้นะครับผมต้องมี Celestial อะไรต่างๆนะครับที่ต้องไปฆ่าตัวนี้ก่อนนั่นเองนะคุณผู้ชม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เราต้องเตรียมกองทัพไปนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเยอะขนาดไหนนะถึงจะไหว โอเคเดี๋ยวปิดกล้องก่อน มาตัวที่เอาไปแน่ๆเนี่ยมีลิง1ตัวครับผม แล้วก็เอา Demonic ไปด้วยนะ Demonic เนี่ยเลเวลน่าจะ โอเคแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเอาลิงไปด้วยแล้วก็เอา Demonic ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเอา Apex Indominus Rex ไปด้วยนะครับเพราะว่า damage มันก็ จัดจ้านพอสมควรนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มเวลไปสักเล็กสักน้อยแล้วนะ damage ก็เดี๋ยวดูกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่คุณผู้ชม 900,000 นะครับจริงๆก็ถือว่าเบามากเดี๋ยวผมเติมให้ก่อนแล้วกัน เรามีขวดเบิ่มๆอยู่นะครับผมจัดไป จริงๆเติมก็น่าจะอุ้ยเอาเผื่อกินเองอีกโอ้โห โอเค ให้ไดโนเสาร์กินแล้วก็มันไม่ค่อยเพิ่มเลยนะเนี่ยเพิ่มนิดหน่อยครับผม ตัวละครผมมันตันแล้วเผลอกินไปเยอะเลยนะเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาเจ้าตัวนี้ไปแล้วก็ Demonic 2ตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะสู้ไหวนะคุณผู้ชม ไม่อยากเอาไปเยอะเพราะว่าบางตัวเนี่ยเอาไปเดี๋ยวตายนะครับผม อย่าง Ferox เนี่ยเลือดอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ5ล้านนะครับ ตัวนี้เลือด51ล้านนะผมว่าน่าจะทนได้อยู่ตัวนี้20ล้านอุ้ยตัวนี้เลือดเยอะจัง เอาล่ะเดี๋ยวผมฮิวให้มันหน่อยเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม ครับที่ฮิวมาแบบเยอะมาก ที่ฮิวแบบไม่เปลืองนะครับผมอันนี้เนี่ยจะใช้ได้ดีกว่า Primal นิดนึง โอเคเดี๋ยวเอาไปประจำที่ตรงที่ warp เลยแล้วกันนะครับเราจะไปตีที่ทะเลทรายแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะคุณผู้ชม โอเคนกเอาออกไปก่อนโอ้ยแหลกอะไรเนี่ย นกเอาออกไปก่อนนะครับผมเอาไปไม่น่ารอด แล้วก็มีลิงอีกตัวหนึ่งนะอันนี้นะตัวพระเอกที่ผมจะขี่เลยนะครับผม ลิงแล้วก็ Demonic นะครับผม Thorny Dragon จริงๆเนี่ยน่าจะต้องอัพ stamina เยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะให้มันเปิด ability ได้เลเวลมาเพิ่มก็โอ้โหแต่ว่า stamina มัน เยอะแล้วอะอัพ damage แล้วกันนะครับผม ไปเดี๋ยวพาไปลุย Demonic ก็น่าจะไหวอยู่นะคุณผู้ชม เอามาหมกๆเอาไว้แล้วก็ Apex Indominus Rex อีกสักตัวหนึ่งนะครับผมน่าจะไหวอยู่ตัวนี้เนี่ย damage แบบมหากาฬมาก น่าจะ2ล้านหรือ3ล้านนี่แหละนะ อ่ะเอา ล้านสองเหรอเฮ้ยหรือผมจำผิดวะ เฮ้ยหรือตัวนั้นมันคือโอเมก้าไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าน่าจะตัวนี้แหละ มันโดน nerf เหรอเนี่ย หรือผมจำผิดจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม อาจจะโดน nerf หรือเปล่าไม่รู้นะเอาล่ะไปทั้งอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผมไป ทะเลทรายครับผม ขี่ตัวอะไรไปดีอ่ะขี่นี่ไปก่อนแล้วกัน ตัวนี้ Dragon นะครับผมอ้าว โอ้โหตัวนี้ Dragon ไม่เข้าอีกโอเคเอาใหม่ มาไปใหม่นะครับผม ไปเลยเพื่อน ไปขี่ Twin Dragon ไปนะครับ อ๋อ Twin Dragon ไม่เข้าวงโอเค มาแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ ขี่ลิงให้เรียบร้อยแล้วก็ เป่าตามนะครับผม ไปลุยกลางทะเลทรายเลยแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยนะ ตามมากันถูกไหมเนี่ยได้อยู่นะครับผม ปาลุยกันดีกว่าแต่ผมเคลียร์ก่อนนะครับผม ปาขี้เคลียร์ไปก่อน โอเคใครอยู่แถวนี้ก็ปล่อยล่วงไปนะครับผม เพราะความรวดเร็วเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับเป็น เราจะล่อหนึ่งครับผมถ้ามีการโจมตีสวนมาเนี่ยมันจะสวนกลับทันที Control C ไว้เลยครับผม stamina เป็นไงบ้างโอเคลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรารีบจบเกมได้อยู่ อะไรวะเนี่ยมีใครมานะครับผม โอเคเดี๋ยว summon เลยนะครับผม ฟึบ มาหรือยังวะเนี่ยอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ครับผมโอเคแล้วก็ขอโดนซีสวนนะครับผมมาแล้วไปก่อนเลยนะครับผม1 step โอ้โห เรียบร้อยครับผม ดูแบบว่าจะไม่ต้องพึ่งตัวอื่นเลยนะเนี่ยลิงตัวเดียวก็เอาอยู่เหลือๆแล้วนะเนี่ย โอ้โหชิลมาก ปิดก่อนนะครับผมเดี๋ยว stamina หมด พอแล้วเพื่อนไม่ต้องตามแล้วแหมตัวติดเลย เดี๋ยวผมไปปิดให้ทุยดากอนก่อนแล้วกันนะครับ ช็อตเมื่อกี้นี่คือเราลุยคนเดียวก็ชิวๆเลยนะเนี่ย โอเคตอนนี้มันกำลังผ่าน stamina เล่นอยู่ ปิดก่อนครับผม มา สุดยอดมากเมื่อกี้ฆ่าได้อะไรมาบ้างเนี่ยเร็วมากๆเลยนะครับผม สกิลพลังมัน over สุดๆเลยอะ น่าจะได้ของมาเยอะอยู่แต่ว่าที่ผมอยากได้มากที่อุ้ย ได้ Demonic Gauntlet นะครับผมถุงมืออุ้ยโคตรเท่เลยอะ โคตรเฟี้ยวเลยทำไมตอนนั้นเหมือนไม่ได้วะหรือว่าผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้นะ น่าจะได้มาแค่นั้นแหละแต่ว่าถ้าเราฆ่ามากกว่านี้ก็น่าจะมีโอกาสได้มากกว่านี้นะครับผม แล้วก็ที่ผมอยากได้มากๆเลยนี่ก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะไปจับมันกันใน part หน้าไม่สิเดี๋ยวจับ part นี้เลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน โอเคเดี๋ยวส่ง พักพวกกลับบ้าน ไปเลยเพื่อน แล้วก็ลิงด้วยนะอุ้ยออกไข่พอดีเลยเก็บมามีใครออกไข่ไหมเนี่ยเอาไอ้นี่ยังไม่ไปเหรอ ส่งกลับไปอีกรอบนึงนะครับไป แล้วเดี๋ยวผมกลับกับลิง เดี๋ยวเราจะต้องไป craft ลูกดอกก่อนนะครับผม ต้องเป็นลูกดอกแบบอย่างดีเลยอะแต่ว่าโอกาสยิงโดนอะมันก็น้อยไปด้วยนะคุณผู้ชม กลับบ้านก่อนแล้วกัน ปัญหาคือจะจับมันยังไงเนี่ยล่ะเพราะว่ามันจับยากมากนะครับผม summon ออกมามันก็น่าจะอาละวาดใส่เราเลยด้วยซ้ำอะ เดี๋ยวผมจะใช้ลิงนี่แหละเป็นพาหนะ แล้วก็ passive ด้วยนะครับผมเดี๋ยวลงจากสัตว์ก่อน โอเค เดี๋ยวผมต้องขึ้นไป craft ในส่วนของลูกดอก origin ก่อนนะครับผม มาไหนๆก็ได้เลือดมาเยอะแล้วอ่ะเราต้อง craft มาใช้บ้างนะ ยิงโดนดอกเดียวคือจบนะครับผมแค่รอให้ stamina แค่รอให้ค่าสลบมันขึ้นเท่านั้นเองแต่ว่า แน่นอนมันก็ craft ยากนะครับผม origin อันนี้เลย โอเคเรามีถังฟ้าอยู่นะ craft มาอันหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะเราจะใช้แบบประหยัดสุดๆโอเค มาสักอันนึงแล้วกันนะครับเผื่อยิงพลาด อ่ะ2ดอกนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาด ทีนี้ตัวผมได้มีลูกดอกเยอะมากเลยหนักมากอ่ะเก็บไป ไข่ด้วยนะครับผมเฮ้ย ได้ Ascendant Demonic Reaper อ๋อโอเคเดี๋ยวเราเอาไปด้วยนะครับผม อ่ะอันนี้น่าจะเป็นเกราะเอาไว้ใส่นะครับ ตัวละครผมหิวข้าวมากแป๊บหนึ่งสักครู่ แล้วอะไรเนี่ย โอเคนะครับผมถุงมือนี้ทำให้เราไม่โดน burn ถือว่าดีมาก แล้วก็ของที่เราจะเอาไปคืออะไรนะผมลืมอีกแล้วความจำสั้นมาก อ๋อลูกดอกโอ้โหครับไว้นะครับผม เอามาติดตั้งให้เรียบร้อยเลย มีอยู่2นัดนะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าถ้ายิงโดนดอกเดียวก็จบแต่ว่าถ้ายิงว่าวเนี่ยก็ต้องมีหลายดอกนะครับผม ไปกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนไปเนี่ยเพื่อความสะดวกสบายและสบายใจ ทำเจ้าสิ่งนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะติดให้ลิง จะได้เรียกลิงกลับบ้านได้นะคุณผู้ชม ต้องใช้อะไรบ้างวะดูก่อน อ่ะ ซีเมนต์เนื้อเผานะครับเนื้อเผาน่าจะเยอะอยู่ นี่ผมเผาไว้นะ ซีเมนต์เหล็กแล้วก็ เนื้อเผานะครับโอ้โหหนักมาก แบ่งก่อนนะครับผม โอ้ยังเยอะอยู่ดี มาไปเก็บไป ถ้าผมแบ่งมาทำไมก้อนนี้เนี่ยอ่ะ แล้วก็ซีเมนต์มีไหมเอ่ย เฮ้ยไม่ได้ทำไว้เลยเนี่ย แหมไม่มีเลยนะผมว่าในนี้อาจจะมี ไม่มี อันนี้ต้องมีแล้วล่ะ ไม่มี ซีเมนต์มีไหมเพื่อน ไม่มีนะครับผมเฮ้ยไม่มีจริงดิ มีอยู่นะครับผมแหมนึกว่าไม่มีอะโถ ค้ามาหลายๆอันหน่อยละกันอ่ะมีเท่าไหร่เอามาให้หมดอ่ะ ค้าไว้เยอะนะเดี๋ยวจะเอาไปให้ไดโนเสาร์มัน แต่ละตัวเนี่ยจะได้เรียกกลับบ้านได้นะครับเวลาฉุกเฉินอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ตายนะ โดยเฉพาะพวกไดโนเสาร์โหดเนี่ยตายไปเสียดายแย่นะครับประเด็นคือไม่ค่อยมีของคราฟกิโบจับคืนแล้ว เอาละเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินออกเดินทางกันเลยดีกว่า วันนี้หนักมากผมเก็บไปก่อนแล้วกันนะเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับผม ลูกดอกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วก็เหล็กเดี๋ยวไปเผาด้วย นี่ก็ไปฟาร์มนอกรอบมาครับได้มาเยอะมาก เอาละไปกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวเอาให้ลิงก่อนอันดับแรกเลยนะครับ เพราะลิงเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้ในการใช้งานเร็วๆนี้แน่นอนอ่ะ ให้มันกินนะครับผมจะดึงกลับบ้านได้ แล้วก็โทนี่ดราก้อนนะครับส่วนเอเปก2ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยให้แล้วกันเพราะว่ายังไม่จำเป็นตอนนี้นะครับ แต่ตัวที่ โอกาสตายสูงๆเนี่ยกินไปก่อน ตอนนี้เลือดอยู่ที่100 ล้านนะครับลิงเลือด36 ล้านเองนะเนี่ยโอ้โห เรียกว่า carry ของจริงเพราะว่าเลือดน้อยมาก มาเราจะกลับไปตรงจุดเมื่อกี้ใหม่หนึ่งครับผมเพื่อไปทำการ tame ไดโนเสาร์ ไปเลย ผม passive ลิงไปแล้วนะครับผม เอาละมาละ อะไรเนี่ย อ่ะ โอ้โห นี่ฆ่าเลยก็ได้ไม่ต้องใช้ skill นะครับผม มา วิธีการจับของผมเนี่ย เรียกได้ว่ายังไงดีอะ summon มาแล้วยิงสดเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ต้องเร็วอะวิธีเนี่ย โอเคนะครับผม แล้วก็ยิงสดไปเลย โอเค โดนนะครับผม โอเค โดนแล้วก็กดตัว C นะครับ แล้วก็สวนได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห ตีแรงมาก โอ้โห โห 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 อาหารการามกร ตีแรงสุดๆ ต้องจุกไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่เป็นไร ถ้ามันใกล้ตายเนี่ย เดี๋ยว ใช้ไพมอลได้อยู่นะครับผม มีของดีอยู่ โอ้โห มุดลงดินนะครับผม จุก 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 จุกเลยครับผม มา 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 เดี๋ยวมันตามผมมาแน่ ต้องพยายามอย่าทิ้งระยะมากนะครับ โอเค ค่าสดเป็นไงบ้าง 4-5 ล้าน 4.5 4.6 โอเค ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม โอ้โห โห โห เฮ้ย ติด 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 ลิงเราทนได้อยู่นะครับ จริงๆต้องเอาโทนี่ดราก้อนมาแล้วเนี่ย เอามาแทง เริ่มหนีแล้วนะครับผม โอ้โห เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งติดขัด แบบนี้แปลว่าจะหลับแล้วนะครับเนี่ย โอเค หลับแล้วปะ อย่าหลับใต้ดินนะเพื่อน หลับใต้ดินแล้วลำบากเรียบร้อย พูดปุ๊บหลับปั๊บเลย passive เราเพื่อความชัวร์ ที่ผมจะเอาจับมันยังไงนะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ จะใส่อาหารยังไงเนี่ย โอ้โห ลำบากอีกแล้ว อาหารลดเร็วมาก แต่ว่าเราไม่มี Demonic นี่ว่าผมลืม เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ทำ kibble มานะครับ เดี๋ยวผมกลับไปทำสักครู่หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยว warp กลับก่อน ลัดรีโมทไปเลย เดี๋ยวกลับมานะเพื่อน เฝ้าไว้ด้วย เอาล่ะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีในการจับครั้งนี้นะครับ ใช้ดอกเดียวอยู่เลย เคล็ดลับก็คือจังหวะที่มัน summon ลงมาเนี่ย มันจะเป็นง่อยสักพักหนึ่งเราสวนมันได้เลยนะครับผม มาเลย Demonic อยู่ไหนวะ Demonic Kibble นะครับ คาเฟเบลตเอกนี่ว่า โอ้โห เดี๋ยวก่อน ต้องใช้เทคนิคปั๊มขั้นสูงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เรามี kibble เลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ทะเลทรายแล้วนะครับผม พร้อมกับได้ kibble มาไปที่100แล้ว ใช้เทคนิคในการเอามันไปโดดตึกอัพเลือด แล้วก็ปั๊มไข่มาได้อยู่นะครับผม อ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห แล้วผมจะใส่อาหารให้มันยังไงเนี่ย ลำบากอีกแล้ว ไปหลับใต้ดินแบบนี้ ตรงนี้ปะ อยู่นี่นะครับผม โดดถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้ลิงช่วยนะครับ ปิดได้แล้วเพื่อน โอ้เจอแล้วนะครับผมโอ้โหก่อนจะเปิดได้มา ไปเลยครับผม Demonic Gibbon อยู่ไหนวะเนี่ยเอาอยู่นี่นะครับผมอ่ะฟึบ เรียบร้อย มาแล้วนี่ครับผมและนี่ Demonic ออกไข่อะเก็บมาด้วยเลย มันรีเลือดนะครับไข่มันจะออกเร็วมากสำหรับใครที่หาวิธีปั๊มไข่อยู่ก็บางทีมันใช้ได้นะครับผม โอเคขึ้นมาได้แล้วเพื่อน หาตัวยากมากอยู่ใต้ดินเนี่ย มาแล้วนี่ครับผมสำหรับ Reaper สุดเท่ตัวนี้นะครับผมโอ้โหเป็น Demonic ที่เลเวลดีสุดๆเลยนะตัวนี้เนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวผมส่งลิงกลับบ้านก่อนละกันนะคุณผู้ชมจริงๆเดี๋ยวเรียกกลับบ้านเราก็ได้แต่ว่าช่างมันเถอะ โอเคโอ้โหตกจากที่สูงเจ็บมาก กลับไปเลยเพื่อนลิงด้วยนะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งส่งกลับบ้านไปทั้งพร้อมๆกันเลย แล้วก็ลิงครับผมเอ้าโอ้โห Reaper กลับไปอีกแม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับกับลิงก็ได้นะครับผมฟึบมาแล้วมาไหนๆ Reaper ก็มาแล้ว Reaper โอเคอยู่นี่นะครับผม โอเคไม่ต้องตามเพื่อนเราไหนๆก็กลับมาแล้วเดี๋ยวมาลอง test damage หน่อยแล้วกันนะครับผม 50,000นึงครับกดคลิกขวา ยิงปุ่ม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  กดตัว C ตวัดหางนะครับไม่รู้ damage เท่าไหร่ 50,000 ป่ะ กดตัว X นะครับผมโอ้โห skill นี้แหละผมว่าโหดมาก โอเค เลื่อนมาเดิมๆอยู่ที่2 ล้านนะครับผม ติดอะไรเนี่ยป่ะบริเวณดีกว่าใส่ speed costume ได้ป่ะวะเนี่ย อันนี้แบบ อ๋อไม่มี turning ตัวเราไม่มีเหล็กด้วยนะเดี๋ยวผมไปลอง craft speed costume มาใส่ดีกว่าเอาแบบมี turning ด้วยนะ จะเล่นง่ายๆหน่อยนะครับผม Fablet นอกจากจะออกไข่แล้วเนี่ย เฮ้ยออกมาอีกแล้วนี่ครับผมเดี๋ยวขอเก็บก่อน ไข่ Fablet นี่ครับผมโอเคนอกจากออกไข่แล้วก็ต้องเป็นพาหนะไปส่งเราด้วยนะครับ up speed อีกแล้วกัน บินเร็วๆหน่อย โอเค นะครับ speed costume เพิ่มเล็กน้อยนะครับจะได้ เดินกันเร็วๆหน่อย เอาเหล็กมาเหล็กอยู่ไหนวะเนี่ย เหล็กนะครับผมโอเค speed costume แบบ turning นะครับ150แล้วมันต่างไงนะอ่ะ250เอามาด้วยนะครับผม อันนี้ด้วยโอเคจัดมาเยอะๆหน่อยได้ใช้แน่ๆ อันนี้เก็บไปอันนี้เก็บไปในนี้เดี๋ยวไปใส่ให้นะครับผมเพิ่มเกราะ ไปลุยกันดีกว่า ขี่ Fablet กลับนะครับผมนกตัวเก่าไปไหนแล้วไม่รู้น่าอยู่ในกองไดโนเสาร์ตรงนั้นนะ ป่ะเดี๋ยวเราขี่ raptor ไม่ใช่ Reaper ไปลุยนะครับผม อ่ะ อันนี้นะครับผมลองดูก่อนเป็นไงบ้าง เฮ้ยดีขึ้นนะครับเคลื่อนที่ดีขึ้น หันหัวง่ายด้วยโอเคแล้วก็อย่าลืมใส่ saddle นะครับเสริมเกราะ damage ขึ้นมาเยอะมากให้ up นะครับ up เลยแล้วกันเลือดกดไป1ทีนะครับไปที่5ล้านนะครับผม ใช่ปะตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย14ล้านโอ้โห อัพเลือดไปก่อนแล้วกันนะครับเอาสัก100 ล้านผมว่ากำลังดี โอเค ลุยต่อนะครับ เพื่อความรวดเร็วเนี่ยเราต้องจัดขวด EXP หน่อยนะครับผม โอเค3ขวดเป็นไงบ้าง โอเคเลือดประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอัพไปมากกว่านี้เนี่ยไม่ดีแน่ๆแล้วก็ stamina หน่อยเผื่อต้องกด Ctrl C นะครับ จะได้มี stamina เยอะๆจัดไปอันนี้ โอเค ขวด EXP มีอีกปะ ยัดให้หมดเลยนะครับผม มันน่าจะมาได้ไกลเท่านี้แหละบางทีผมอัพเลือดเยอะไปด้วยนะเนี่ย100 ล้านเนี่ย เราอยากให้มันยืนนานๆหน่อยนะเวลาเอาไปตีบอสเนี่ย เพราะว่าเรามีตัว damage อย่างลิงแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยขาดตัวสายแท้ง โอ้โหตี3 ล้าน skill อ่ะ 16,000ไม่น่าจะ 16,000นะครับเนี่ยระบาดหาง4 ล้าน อันเนี้ยเดี๋ยวต้องลอง test ดูผมว่าแรงแน่ กด Ctrl C อ่ะ โอเคมี skill เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วกด Ctrl C ยิงไปที่ dummy ดูนะครับไม่ดีกด X ถึงไหมเนี่ย โดนปะ โดนอยู่แต่ไม่ขึ้น damage นะครับแต่ damage มหาศาลแน่นอน skill แบบนี้ของพวก Demonic เนี่ย กัดมานะครับ แรงมากตอนนี้เนี่ยคือไม่มีตัว test เลยนะเนี่ยที่แบบ skill พลังพอๆกับเราเนี่ยคุณผู้ชม คงต้องไป test กับบอสอย่างเดียวแล้วแหละจะได้รู้ความโหดของมันนะ ตอนนี้นี่มันไม่มีใครล้มมันได้แล้วนะครับผมในที่นี่เนี่ยลองเดินเล่นๆไปก่อนแล้วกัน ตัวโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย ไม่แน่เดี๋ยวใน part หน้าจะได้ตีบอสกันเลยก็ได้ถ้าเรามีตัวโหดขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชม เหลืออาจจะจับ Indominus Rex เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันคงโหดไม่เท่าตัวนี้สำหรับ Indominus Rex นะครับผม ที่สำคัญค่าตัวนี้ได้ถุงมือมาถือว่าโชคดีมากเลย เป็นไงบ้างเหมือนจะไม่ขึ้นแล้วนะครับผม มีขวด EXP อีกปะ จัดไปอีก คงขึ้นน้อยแล้วแหละต้องใช้แบบ max นะครับผมถึงจะขึ้นแบบจนเต็มเลยนะ ของก็ได้มาเยอะอยู่นะเนี่ยจากการล่าเมื่อกี้ไป ฆ่าบอสด้วยความรวดเร็วด้วย Demonic ลิงนะครับเป็น carry ของเกาะ Ark เลยจริงๆเผื่ออาจจะตีแรงเท่าๆไอ้ตัวนี้เลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่พลังมันโหดมากอะลิงอะ โอเค ขึ้นไปบนเขาดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนไปทาง redwood ดีกว่าเผื่อจะเจอของดีอีกเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ยิ่งอะผมเจอ Manticore ด้วยในที่โซนทะเลทรายเลเวลดีแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปจับกันแล้วกัน โชคดีที่เรา summon ตัวนี้มาเนี่ยเลเวลมันดีด้วยนะครับผม เราไม่มีปัญหาเรื่องค่าศพอยู่แล้วเพราะเราใช้ลูกดอกของ Origin นะถ้ายิงโดนดอกเดียวเนี่ยมันก็คือ chill เลย ถือว่าโชคดีมากที่เราได้ตัวเลเวลดีมา โอ้โห กัดแบบไม่ขึ้นชื่อด้วยนะเนี่ย แล้วสาวมันไม่ค่อยมาเกิดเลยเนี่ยหลังจากที่เรามาเคลียร์ไปรอบที่แล้วอะ โอเค กดตัว X ไปนะครับผมเป็นไงบ้าง ทุกคนเป็นไงเรียบร้อยครับผม บอกเลยว่าตายด้วยท่านี้เนี่ย damage มหาศาล ต้องลองไปใช้ skill ใส่บอสดูนะครับผมไม่รู้จะแรงขนาดไหนเนี่ย สมมติดูของพวกฝรั่งมันตีเนี่ยมันใช้ไอ้ตัวนี้นี่แบบ 4-5 ตัวลุมนะ ตัวเดียวไม่คิดว่าไม่น่าจะไหวนะคุณผู้ชม แต่เราดูอีกทีนะว่าเราตีไหวหรือเปล่า กัดไม่ถึง โอ้โหโหดมาก กดตัว X คืออะไรอ่ะ อ๋อกดตัว X คือ skill นี้กดตัว C สะบัดหางนึงครับผม จริงๆอะเหมือนมันจะ power up ได้ด้วยนะ เหมือนที่เราเคยทำกับโทนี่ดราก้อนแต่ว่า จำไม่ได้แล้วนี่ก็ผมทำยังไงวะเดี๋ยวต้องไปดูคลิปเก่านี่ครับผม part หน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดพวก Demonic ก็แล้วกัน หรือว่าต้องให้มันกิน soul ตัวเองไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมให้มันกิน Demonic soul อะหรือเปล่าวะ จำไม่ได้นะครับอ่ะยิงไปก่อน skill อาจจะไม่ได้วงกว้างเท่าลิงแต่ว่าแรงแน่นอน skill ลิงเนี่ยวงกว้างมากโอ้โห Alpha Carno Alpha ของ Official นะครับ กัดมาให้หมดโอ้โห เฮ้ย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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอึกระทึกคึกโครม โอ้ Demonic ลิงนะครับเลเวลน้อยมากขอฆ่าแล้วกันอุ้ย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  เอ้า ผมโดนอะไรตายวะเนี่ยโดนลิงเผาอ่ะเนี่ย อ๋อผมลืมไปว่าตัวนี้มันไม่กันคนขี่นะครับผม ลืมไปเลยแหม่ ผมก็ยืนโอ้โหยืนให้มันเผาตายเลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวเจ้าเรื่องเรานะครับเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย ผมลืมไปเลยว่าเราต้องใส่แท็กที่ตัวไอ้นี่ด้วยนะครับผมจะได้ไม่หายนะ เดี๋ยวติดไว้ด้วยนะครับ ตัวหัวขนาดนี้ต้องติดนะครับผมจะได้ไปไหนมาไหนง่ายๆหน่อยไม่งั้นเนี่ยต้องเวลาตายทีก็ต้องขับไดโนเสาร์บินเร็วๆมาทีนะครับแล้วก็ต้องส่งมันกลับบ้านเหนื่อยมากเลย เอาละตรงนี้คง ไม่มีเจ้าถิ่นแล้วเนาะ เมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยเจ้าถิ่นเยอะมากอุ้ย หรือว่านั่นจะเป็น Celestial Ferox ที่เราตามหานะครับผมอุ้ยโอ้โหโอ้โห รีบไปเหอะไม่ปลอดภัยกับผมอย่างยิ่งเลยเพราะว่ามันไม่กันคนขี่นะ เดี๋ยวมาจับแน่นอนครับผม เอ๊ะตามปะเนี่ยไม่ตามโอเคถือว่าเรื่องที่ดีมากอะไรเนี่ยฆ่าไปก่อนเลย เดี๋ยวเรามาจับในโอกาสหน้าแน่นอนครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มี kibble นะเอาไว้ก่อน ตีธรรมดาก็โหดแล้วว่าตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าผมออกเกมเข้าใหม่เนี่ย stat จะโดนรีอีกหรือเปล่านะ แต่คิดว่าไม่น่ารีนะคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนนั้นผมจำ stat ผิดก็ไม่รู้นะแต่เหมือนคุ้นๆว่ามันตี3ล้านนะครับสำหรับ Indominus Rex เนี่ย อาจจะความจำฝ้าฟางก็ได้ เอาล่ะเอ้ยโซนนี้คุ้นๆนะเนี่ย เหมือนเคยมาอัดคลิปแถวนี้ยังไงไม่รู้แฮะ อาจจะเป็นไปได้นะครับผม โอเคกดตัว X ไปก่อนแล้วกัน แต่ skill นี้เนี่ยใช้เคลียร์ป่าไม่ได้นะครับผม ถือเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีอ่ะเรารักธรรมชาตินะครับถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน ถ้าเป็นลิงเนี่ยน่าจะหายหมดเกลี้ยง ฆ่าไปก่อน แต่ตัวมันก็เดินทะลุป่าได้หมดอยู่แล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโห อันตรายป้องกันคนขี่โดยด่วน โดนตัวอะไรวะเนี่ย เอื้อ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  น่าจะ Demonic คาโปซูชัสนะครับผมเดาเอา โอเคผมปิดก่อน เป็นไงบ้าง stamina ลดไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้โหใครมันมาตีเราวะเนี่ยช่างกล้ามาก กดตัว X ไปเลยนะครับผม บึ้มเคลียร์ไป กดตัว C นี่โอ้โหเต็มจอนะคุณผู้ชม กดตัว C ทีที่เต็มจอเลย อ่ะกดตัว C ไป ปลาเยอะซะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแถวเนี้ยโอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย มาผมช่วยเคลียร์ ตัวดีๆจะได้มาเกิดนะครับผม มาช่วยเคลียร์ บึ้ม พวกตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมด เฮ้ยอะไรเนี่ยกิฟฟินมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้โหโห โคตรเถื่อนนะครับผมไดโนเสาร์เยอะไม่ใช่อะไร damage เรามัน over อยู่แล้วนะคุณผู้ชม ไป วันนี้ป่าอเมซอนโดนเราเคลียร์สักเกลี้ยงเลยนะครับผม ตัวดีๆมาเกิดบ้างเถอะเกิดแต่ตัวสามัญชน โอเคเคลียร์ไปก่อน เละหมดนะครับผมแถวนี้เนี่ย อันนี้รอดได้ปะ รอดได้อยู่นะครับผม โอ้เรามาถึงน้ำตก7ชั้น กดตัว C ที่น้ำตก7ชั้นเรียบร้อย กระโดดได้ปะ กระโดดไม่ได้เนี่ย อะไรเนี่ยมันตีอะไรเนี่ยโอ้โหช่างกล้านักโอ้โหปิงเต็มเลยครับผม ปิงเกาะเต็มเลยอ่ะปิงยังไม่กลัวอำนาจของ Reaper เราเลยเนี่ย คายหมด โหต้นไม้เยอะมากคุณผู้ชม frame rate ตกกันเลยทีเดียวมาเดินขึ้นมาข้างบนดีกว่า โอ้ยติดติดติดแล้วก็สำหรับใครที่ถามเรื่องสเปคคอมนะครับผมใส่สเปคคอมไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะสามารถดูได้เลย แต่จริงๆอ่ะมันถ้าเกม Ark เล่นอ่ะมันไม่ต้องสเปคเท่าผมก็ได้นะครับผม แต่ผมเผื่ออัดคลิปอะไรด้วยมันก็เลยต้องอัพขึ้นมานิดนึงนะคุณผู้ชม แต่เล่นเฉยๆอ่ะมันจะมีบอกใน Steam นี่ครับผมว่าขั้นต่ำเท่าไหร่ โอเคเอาล่ะขึ้นทางนี้แล้วกันนะขึ้นได้ปะเนี่ย โอติดนึงครับผม มีปลิงช่างกล้ามากมาเกาะเรา3ตัวไม่เกาะไดโนเสาร์เรา โอเคเคลียร์มาก่อน ขึ้นไม่ได้นะฮะ โอ้โหตัวใหญ่เกินขึ้นไม่ได้ทำไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอาผมหลับ โอ้ยติดเชื้อปลิง หลับได้ไงเนี่ยอยู่ดีก็หลับโดนอะไรไม่รู้นึงครับผมโดนปลิงหรือเปล่าเนี่ยหน้ามืด หน้ามืดใครจะเป็นลมอุ้ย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 แล้วไม่เป็นงี้อ่ะ โอ้โหโหโห เป็นลมแล้วกลิ้งเลยนะครับผม เรียบร้อยแน่นิ่งไปละ ปลิงมาเกาะอยู่นะจะออกแล้วเนี่ย ต้องใช้คบเพลิงตีนะคุณผู้ชม ยังมีคบเพลิงไหมเนี่ย ถ้าเป็นไดโนเสาร์เราใช้คบเพลิงตีได้ torch ต้อง craft torch นะครับผม ขาดหินโอเคได้เลยเพื่อน มีหินไหมเนี่ย โอ้ มีแต่ของฉาก มีแต่ของปลอมนะคุณผู้ชม เพราะในน้ำมันมีแน่ อ่ะ อันนี้เราต้องหินจริงชัวร์ๆละ craft มาเลย ขาดไม้อีก ได้เลยเพื่อน มันติดที่ไดโนเสาร์นะ แต่ว่ามันมาขึ้นจอเราเฉยเลย โอเคครับ มาเลยนะครับผม เอามาตีปลิงนะ เอาละครับ ถ้างั้นใน part นี้ก็ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แต่ใน part หน้าเนี่ย ผมเจออะไรน่าสนุกสนุกมาทำกันครับผม เดี๋ยวเราจะมาทลายรังแมงมุมกันนะครับ เพราะว่ามันมีจุด bug นะครับ ที่แมงมุมนะเกิดโคตรเยอะเลยนะคุณผู้ชมเห็นปะ เดี๋ยวเราจะมาทลายรังแมงมุมกันใน part หน้านะครับ เมื่อกี้ผมเดินโอ้โห ผมเดินผ่านมาผมกวาดไปแป๊บเดียวเนี่ยมันเกิดใหม่อีกแล้วนะครับผม เอาล่ะสำหรับใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยครับ แล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ